ออกเลย ฝรั่งไปอยู่ภายในบงโง่ได้เลย ได้หมดภาษานะ
เออเขาไม่รู้จักเอาเลย
อือหือเขาใส่ข้าวคั่วน้ำได้ยาย
เออเออเออแน่เนาะคือมาเอ้ย ไปดึงได้เด้อ
เนาะ เขาใส่ข้าวคั่วน้ำได้เนี่ย
อืมอ่ะเกินอ่ะเกิน
คนเหลือข้ามมามา
หืม หืม
อืม
หืมแซ่บมันแซ่บเลย
ทักดาดาเหรอ
ลิจาต่อไปอีกเตียน
อืม ลงไปอีกคนนึงครับ
ต่อกับคุยลิจากันมาเอากินเจียวเดียว
ไล่ลื่นไล่ลื่นเลยตัวที่นี่
มาผมตามมาให้นะ
เคยกินเจียว โอเค
ยางบ่ออกด้วย
ขับรถขับรถเกียร์ราวิ
ไปปักปังนี่เหรอ ละเอียดละเอียดนางรองปักปัง
เจียวเป็นปันเลย
คือแบบเอือไป เฮ้ยแม่ทว่าต้นบกฮุงมันเอามาตำสมได้บ่ มันเอามาตำเฮ็ดเป็นตำสมได้ปะ
สมัยอึสมัยอยาก เอาต้นมาตำให้หิว
มันบ่อันนั้นบ่มันบ่แซ่บ จืดๆซื่อๆเอ๊ะ
ผมผมนายหันเนาะ
เขาเห็นรายการหนังเขาเห็นอยู่
พูดกำลัง
ยื่นไปยื่นไปอีก
อย่างอื่น
ไอ้เดี๋ยวเทิร์น อืม
คุณจาเดียว
บาดแกงเลย
เป็นบุญเราเรื่องที่ดูด้วย
อาหารยามค่ำเลิศ
เดี๋ยวบนโต๊ะมาเจ้าจะมาอย่างไรช่วย
เออสิสาน เตียงยวง ไปปอนตั้งไงอันแดง
บูทำเป๊ะคือว่าไง
อื มถ้าฉันเป็นฟ้านะฉันจะ คุณพูดจบปุ๊บฉันจะแหล่งลงมาเลยโครมลงมาเลยนี่ปาดาจัดการให้
นี่แหละต้มนุ่ม